สวัสดีครับ ผม Marvin Gamer นะครับ ก็ในวันนี้ผมก็อยู่ใน Roblox นะครับ ในเกมที่ชื่อว่า Vehicle Legends นะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มาสักระยะหนึ่งเลยนะครับ รู้สึกว่าเขาจะอัปเดตแมปใหม่ทั้งหมดอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือผมก็เคยถ่ายของแมปที่แล้วมาให้ดูแล้วแหละเนาะ ก็วันนี้ผมก็จะมาถ่ายของแมปที่เพิ่งอัปเดตไปล่าสุดนะครับ นี่นะ ก็จะปรับเปลี่ยนทั้งหมดอีกเช่นเคยเลยนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยก็รู้สึกว่า รถของเขานี่ก็จะมีการใช้รถที่ออกแบบเองเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ มันก็จะเป็นสภาพประมาณนี้นะครับ แต่รู้สึกว่า UI ในเกมก็มีการปรับปรุงนิดหน่อยนะครับ เอาจริงๆเกมนี้เขาอัปเดตใหญ่มาสักระยะหนึ่งแล้วแหละเนาะ แต่ผมยังไม่ได้มีเวลามาอัดให้ทุกคนดูกันนะครับ เพราะว่าค่อนข้างยุ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงที่แต่งรถนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดเรานะครับ ก็ที่ซื้อรถขายรถก็อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนสไตล์เกมนี้ก็คือที่แต่งรถอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ อยู่ตรงนี้เองเนี่ย แล้วก็จะมีป้ายเขียน V Legend เหมือนกันนะครับนี่ แต่รู้สึกว่าช่องการแต่งผมรู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อย มันมีแค่3ช่องเองนะครับ คือถ้ามีคนแต่งกันอยู่ทั้ง3ช่องนี่คือเราต้องต่อคิวเขานะ ก็เราสามารถใส่ไฟใต้ท้องรถได้ อันนี้มันมีมาตั้งแต่นานแล้วแหละนะครับ Performance ก็เหมือนกันนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะนะ รถคันนี้ผมไม่ได้แต่งเลย เพราะผมไม่รู้จะแต่งตรงไหนนะครับ ไม่รู้จะแต่งอะไรแหละ พูดง่ายๆ <laughs> ตังค์ไปอยู่ 78,000 นะ ข้ามสะพานตรงนี้ก็จะเป็นแบบสนามแข่งนะครับ แล้วก็เป็นที่ที่เราให้เข้าร่วมการแข่งก็จะมี Highway Race นะครับ Beach Dash แล้วก็ Off-Road Race นะ ก็โอเคเลยนะ รู้สึกว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นของ Circuit Race Drag Race Around the City แล้วก็ Desert Race นะครับ ก็อันนี้ง่ายที่สุดนะเนาะ Drag Race เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะมีคนมาแข่งกับผมไหมนะ ผู้เล่นในเซิร์ฟก็ค่อนข้างน้อยนะครับ รู้สึกว่าเกมเนี้ยบั๊กไม่แน่ใจเขาแก้หรือยัง แต่ตอนที่ผมจะมาอัดคลิปผมเข้ามาลองเล่นดูเนี่ย ก็คือมันเป็นบั๊กที่มีมาตั้งแต่ map ก่อนหน้านู้นแล้วนะครับผม ก็คือเกิดว่าถ้าเรามาแข่ง Drag Race เนี่ย เกิดว่าถ้ามันเริ่มจับเวลาถอยหลังใกล้จะเริ่มการแข่งแล้ว แล้วก็ได้รถที่เขาจะแข่งกับเราเขาขับออกไปนะ เราจะกลายเป็นว่าเราแข่งคนเดียว ซึ่งบั๊กนี้มันยังมีอยู่นะครับ เขายังไม่แก้นะ เนี่ย แล้วพอเวลามองไกลๆเนี่ย รถมันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมก้อนๆอะแบบเมื่อกี้นะ เนี่ยๆๆเห็นไหมเห็นไหมเออ ไม่รู้เป็นเพราะปรับกราฟิกกลางหรือเปล่านะครับ คอมผมแรงอยู่แล้ว ปรับภาพสูงๆได้อยู่เกมนี้ อ่ะ ปรับภาพสูงนะ ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ สงสัยเขาคงจะทำมาแบบ ให้มันเป็นก้อนอย่างนั้นแหละ <laughs> นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ เกมนี้ โอเค มีคนเข้ามาแข่งกับผมนะ แต่รถเขามันโหดกว่าผมไง รถผมมันไก่กานะครับ Drag Race นี่แข่งได้4คนเลยนะเกมนี้ มีฉาก loading รู้สึกว่ามันสามารถ warp ไปได้2ทวีปนะครับ ไปครับ อัดให้สุด อัดให้สุด กดในตัด กดในตัด โอเค โอ้ ได้ที่2 เวลาห่างกัน 0.2 นี่ map นะครับ เราจะอยู่ที่เทือกเขาแอลป์นะครับ แล้วก็ที่เมแถวแถวอเมริกานะครับ เห็นนะ ก็เนี่ยเราสามารถ teleport ไปตรงนี้ได้ ในผมก็เคยบอกไว้แล้วแหละ แต่ผมมาดูกันว่าจะมีคนเล่นอยู่ไหมตรงนี้ มา มันเป็นเหมือนกับอีกโลกหนึ่งของเกมนี้เลยนะ โอเค เรา warp มาที่เทือกเขาแอลป์แล้วนะครับ การแข่งอยู่เทือกเขานี้มี Around the Map รู้สึกว่าทางจะแบบคดเคี้ยวมากเลยนะครับ เห็นนะ แล้วก็มีเป็นบ้านแบบโอ้โห บ้านเก่าๆอ่ะ บ้านยุโรปนะครับ ประมาณนั้นนะ ขับแรงไม่ได้นะ กลัวตกเขา แต่รถคันนี้มันเลี้ยวดีนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลย ราคา1 ล้านนะครับ ไป กลับไปอเมริกาเหมือนเดิมดีกว่า แต่ผมพาไปดูนะว่า มีรถอะไรเจ๋งๆ น่าสนใจในเกมนี้มาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็รู้สึกจะเป็นเชฟโรเลตคาเมโลนะครับ ราคา 37,000 อันนี้ก็ 37,000 เท่ากันนะครับ เป็น Toyota Supra นะครับ เห็นมีคนบอกสอนวิธีเอารถไข่หน่อย เขาไม่ขายแล้วมันเป็นรถ limited นะครับ ก็คือเอามาขายแค่บางช่วงหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ รถไข่นะครับ เราซื้อไม่ได้นะ เหมือนกับเขาไม่ขายแล้วนะ off sale นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Toyota Supra รุ่นใหม่นะครับ โอ้โห เขาทำแตกต่างจากของจริงมากเลยเขียน ก็จะเป็น Audi R8 อันนี้ก็ทำคล้ายๆอ่ะ ดูง่ายอยู่หรอก เกมนี้ test drive รถได้นะ มีมานานแล้ว อยากลอง test คันนี้ ให้ test ได้ไหม ยังไม่ test ก็ได้ dealership จุดเกิดแล้วเนี่ย มันจะอยู่ ตรงข้ามกับทะเลเลยนะครับ ก็เหมือนกับ map เมื่อนานมาแล้วแหละ ภูมิประเทศเมื่อนานมาแล้วแหละ ก็จะคล้ายๆนี้นะครับ ก็โอเค ตรงนี้จะเป็นโต๊ะนะครับ โต๊ะร้านอาหาร แล้วก็เป็นสะพานนะครับ ผมว่าน่ามาถ่ายรูปนะตรงนี้นะ ใครที่ชอบถ่ายรูปในเกมนะครับ ก็แนะนำเลยเนี่ย ชิงช้าสวรรค์ ดูซิรถผมจะแรงสักแค่ไหนนะครับ มีป้ายโรวูดด้วย นะครับ ก็น่าจะจำลองมาจากฮอลลีวูดที่อเมริกาแหละนะครับ ก็เหมือนกับ GTA ก็จะเป็น Vinewood นะ เมืองจะเล็กลงนะ ไม่เหมือนอันก่อนหน้านี้ อันก่อนหน้านี้เมืองจะใหญ่แล้วภูเขาจะน้อยนะครับ แต่นี้เขาเน้นแบบภูเขานะ ขับดริฟต์ขึ้นเขาลงเขาอะไรแบบนี้เลยนะ เฮ้ย ชนต้นไม้ ต้นไม้นี่แบบ4-5 คนโอบใหญ่กว่ารถอีก โอ้ ตรงนี้ก็มีแบบ เป็นบึงนะ บึงน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะ นี่เรามาถึงตรง ป้าย โครวูดแล้วนะครับ ขับลงไปเลย สำหรับเกมนี้นะครับ ก็ อัปเดตแมปใหม่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ระบบเหมือนเดิม รถผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเพิ่มคันไหนมานะครับ เห็นเขาบอกว่า New Car นะ แต่มันก็ต้องเพิ่มเข้ามาจริงๆแหละ นะ แต่ผมอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เพราะไม่รู้ว่าเขาเพิ่มคันไหนมาเลยเนาะ ก็พามาดูแมปใหม่นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ กดกระดิ่งด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ